สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิทานธรรมะเพื่อนใจของเรา วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นมาฝากกัน นิทานเรื่อง ดาวบ้านนา เรื่องราวของเด็กหญิง ผู้สอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริง อาจอยู่ใกล้ๆ แค่ปลายนาของเราเอง หาใช่ความสะดวกสบายในเมืองใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานด้วยกันเลยค่ะ ที่กระท่อมเล็กๆ ปลายนา ซึ่งมีลมโชยจากทุ่งข้าว พัดมาให้รู้สึกเย็นสบาย เด็กหญิงวัยสิบขวบคนหนึ่ง ชื่อดาว อาศัยอยู่กับยายเพียงสองคน กระท่อมของพวกเธอไม่ได้ใหญ่โตหรูหราเหมือนบ้านใครในหมู่บ้าน แต่มันอบอุ่นด้วยอายรักและรอยยิ้ม แม้ฐานะจะยากจน แต่ในชีวิตของดาวไม่เคยรู้สึกว่าขาด เธอไม่เคยต้องขอของเล่นหรือขนมจากยายเลย เพราะยายสอนให้เธอสร้างสิ่งเหล่านั้น ขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเอง ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่มันอยู่ที่เราสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ยายมักจะพูดเสมอ เช้าวันใหม่ เริ่มต้นด้วยเสียงขันของไก่ ยายจะปลุกดาวให้ลุกขึ้นมาตักน้ำจากบ่อ หุงข้าวด้วยฟืนที่เก็บมาเอง และทำกับข้าวจากผักที่ปลูกไว้ข้างรั้ว ดาวคุ้นเคยกับงานเหล่านี้ ตั้งแต่จำความได้ มือเล็กๆของเธอ แข็งแรงพอที่จะถือจอบขุดดินปลูกพริก ถอนหญ้าในแปลงผัก และช่วยยายผ่าฟืนสำหรับทำกับข้าว ทุกหยาดเหงื่อที่ไหลลงมา ยายจะย้ำว่า ทุกเมล็ดข้าว ทุกผักในสำรับ ล้วนมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเอง การได้กินสิ่งที่เราทำนั้น อร่อยที่สุดในโลก ดาวชอบช่วงเย็นเป็นพิเศษ เธอจะนั่งลงข้างๆยายบนชานเรือน มองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ยายจะเล่านิทานและสอนคำกลอน ชีวิตคนเราก็เหมือนต้นข้าว ต้องเจอกับแดดกับฝน ต้องยืนต้นอย่างแข็งแรง จึงจะออกรวงให้ผลผลิตงดงาม ยายสอนให้เธอรู้จักคำว่าพอเพียง ไม่ต้องมีมาก แต่มีเท่าที่มีก็อยู่ได้ รู้จักกินรู้จักใช้ เก็บออมไว้ในยามจำเป็น คือสิ่งที่ยายพร่ำสอนอยู่เสมอ เธอจะนำเศษสตางค์ที่ได้จากการช่วยงาน ไปหยอดในกระปุกออมสินดินเผาใบเล็กๆ อย่างภาคภูมิใจ ดอกไม้ริมรั้ว โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องบานสะพรั่งในยามเช้า ดาวเดินเท้าไปโรงเรียนพร้อมกับมะลิ เพื่อนสนิทที่บ้านอยู่ถัดจากกระท่อมของเธอไปไม่ไกล ทั้งสองคนหัวเราะคิกคัก เล่าเรื่องต่างๆที่พบเจอระหว่างทาง บางวันก็เก็บดอกหญ้ามาถักเป็นกำไลเล่นกัน ในห้องเรียน ดาวตั้งใจเรียนทุกวิชา เธอชอบวิชาภาษาไทยเป็นพิเศษ เพราะคุณครูมักจะเล่านิทานสนุกๆ และสอนคำคล้องจองที่ยายเคยสอนเธอ ดาวเป็นเด็กฉลาด และมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ เธอไม่เคยอายที่จะถามในสิ่งที่สงสัย และมักจะช่วยเหลือเพื่อนๆที่เรียนไม่ทันอยู่เสมอ หลังเลิกเรียน ดาวและมะลิจะไม่รีบกลับบ้าน พวกเธอจะชวนกันไปทำการบ้านที่ใต้ต้นดอกปีบหน้าโรงเรียน ดอกของมันร่วงเต็มคืน ส่งกลิ่นหอมชื่นใจ มะลิชอบวิชาเลข ส่วนดาวถนัดวิชาวาดเขียน ทั้งสองคนจึงมักจะช่วยเหลือกันและกัน ดาว เธอวาดรูปบ้านสวยจัง หลังคาใบจากดูเหมือนจริงเลย มะลิเอ่ยชมขณะที่มองภาพวาดบ้านกระท่อมปลายนาของดาว มะลิก็คิดเลขเก่งนี่นา ถ้าไม่มีมะลิช่วย ฉันคงทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้แน่ๆ ดาวตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ระหว่างทำการบ้าน พวกเธอก็จะแบ่งขนมที่แต่ละคนเอามาจากบ้านกินด้วยกัน บางทีก็เป็นข้าวเหนียวปิ้งที่คุณยายของมะลิทำ บางทีก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่ดาวเก็บมาจากสวนหลังบ้าน การได้แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เพื่อน ทำให้พวกเธอรู้สึกมีความสุขและผูกพันกันมากยิ่งขึ้น เย็นวันนั้น หลังจากทำการบ้านเสร็จ ดาวชวนมะลิแวะไปที่กระท่อมของเธอ ยายกำลังนั่งร้อยพวงมาลัยดอกมะลิอยู่ใต้ถุนบ้าน เมื่อเห็นเด็กๆมา ยายก็ยิ้มต้อนรับอย่างอบอุ่น มะลิยกมือไหว้ยายอย่างนอบน้อม ขอบคุณค่ะคุณยาย มาเหนื่อยๆกินน้ำเย็นชื่นใจก่อนนะหลานๆ ยายพูดพลางยื่นขันน้ำเย็นให้เด็กทั้งสองคน ดาวและมะลิช่วยยายร้อยดอกมะลิบ้าง เด็ดใบไม้ที่เหี่ยวเฉาออกบ้าง พูดคุยและหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศในกระท่อมเล็กๆ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข อยู่กับยายของดาวแล้วมีความสุขจังเลยค่ะคุณยาย ยายยิ้มและลูบศีรษะมะลิเบาๆ ความสุขมันอยู่ที่ใจเรานะลูก ถึงบ้านเราจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ถ้าเรารักกัน ช่วยเหลือกัน มันก็เป็นสวรรค์ได้เหมือนกัน ดาวรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เธอโชคดีมากที่มีทั้งเพื่อนที่ดีและยายที่แสนประเสริฐ ค่ำคืนนั้น ดาวเข้านอนด้วยความอิ่มเอมใจ เธอรู้ว่าชีวิตวัยเด็กของเธอ แม้จะเรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความรัก และการเรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นคนดี
จนกระทั่งวันหนึ่ง รถยนต์คันใหญ่แปลกตามาจอดหน้ากระท่อม พ่อและแม่ของดาวเดินลงมาด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความคิดถึง พวกเขาบอกว่าทำงานหาเงินได้มากแล้ว และจะมารับดาวไปอยู่ด้วยในเมืองใหญ่ เมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ ห้างสรรพสินค้า และของเล่นมากมายที่เธอไม่เคยเห็น ดาวตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน แต่เมื่อหันไปมองรอยยิ้มที่เหี่ยวแห้งของยาย ความสุขในใจก็หายไป ยายจะอยู่กับใครคะ ถ้าดาวไม่อยู่ ยายจะดูแลตัวเองได้ไหม ดาวถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พ่อแม่พยายามอธิบายว่า ยายจะสบายขึ้น พวกเขาจะส่งเงินมาให้ ดาวจะได้มีชีวิตที่ดีกว่า แต่ภาพยายที่เคยสอนให้เธอช่วยเหลือตัวเอง สอนให้ปลูกผัก ทำอาหารจากผักที่เราปลูก ดาวมีความสุขและมีรอยยิ้มเมื่ออยู่กับยาย ภาพเหล่านั้นมันชัดเจนในใจของดาวเหลือเกิน ดาวเดินเข้าไปจับมือที่เหี่ยวย่นของยายเอาไว้แน่น เธอกอดเอวเล็กๆของยาย และหันไปบอกพ่อกับแม่ด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว หนูไม่ไปค่ะพ่อแม่ หนูอยู่กับยายที่นี่ได้ หนูมีความสุขแล้ว พ่อกับแม่ตกใจกับคำตอบของลูกสาว แต่เมื่อมองไปที่สายตาของดาวที่เต็มไปด้วยความรัก และความผูกพันที่ไม่อาจตัดขาดได้ พวกเขาจึงเข้าใจในที่สุดว่า ลูกสาวของตนไม่ได้เติบโตเพียงแค่ร่างกาย แต่จิตใจของเธอก็แข็งแกร่งและเข้มแข็ง ดุจรากไม้ที่หยั่งลึกไปในผืนดิน หลังจากพ่อแม่จากไปแล้ว ดาวหันมายิ้มให้ยาย ยายลูบศีรษะของหลานสาวอย่างอ่อนโยน น้ำตาแห่งความปลื้มปริ่มไหลออกมาจากหางตา ดาวไม่เสียใจที่เลือกเช่นนั้น เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอได้รับจากยายนั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใดๆในโลก สิ่งนั้นคือ ความรักที่บริสุทธิ์ ความพอเพียงที่ทำให้ใจเป็นสุข และความสามารถในการยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าที่จะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต และในคืนนั้น เมื่อดาวนอนกอดหมอนใบเก่าที่ยายเย็บให้ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดาวระยิบระยับเต็มไปหมด ดาวในใจของเธอสว่างไสวกว่าดาวดวงไหนๆ เพราะมันคือแสงสว่างที่เกิดจาก รู้จักพอ และเห็นค่าในสิ่งที่มีนั่นเอง จบลงแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่อง ดาวบ้านนา เด็กหญิงดาวสอนให้เรารู้ว่า แม้ชีวิตจะเรียบง่าย แต่ถ้ามีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความพอเพียง ทุกวันก็สวยงามได้เหมือนดาวสุกใสบนฟ้ายามค่ำคืน ถ้าเพื่อนๆชอบนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ